นี่ครับสกายวอล์ค วัดดอยติ โอ้โห ข้างบนนี้อากาศดีมากๆเพื่อนๆลมเย็นดีมากครับ โอ้ย <laughs> หวาดเสียวมากๆ สวัสดีครับวันนี้ผมเส้นขอบฟ้า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดลำพูนครับ จะเป็นที่ไหนเป็นอะไร ปะ ไปรับชมครับ ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดดอยติแล้วครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวสกายวอล์คที่เพิ่งสร้างเสร็จนะ เราสามารถนั่งรถที่ทางวัดให้บริการก็ได้นะครับยี่สิบบาทครับ ขึ้นไปข้างบนวัด แต่เราเลือกที่จะเดินขึ้นบันไดไปครับ เราจะเดินขึ้นไปบนวัดครับ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เขาจะปั้นรูปเสือนะเพื่อนๆ ปั้นรูปเสือ อยู่ตรงบันไดครับ บันไดไม่สูงเท่าไหร่นะครับวัดดอยติ ค่อนข้างจะเหนื่อยพักก่อน ทางที่เราเดินขึ้นมาครับ เดินขึ้นไปต่อ นี่จะเป็นวิหารหลักของเขานะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสกายวอล์กกันก่อนเนาะ แล้วค่อยกลับมาไหว้พระที่ในวิหารหลักครับ วัดดอยติเนี่ยมีเอกลักษณ์เด่นอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีรูปจำลองครูบาศรีวิชัยเนาะ องค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ รูปจำลองครูบาศรีวิชัย องค์ใหญ่ใหญ่ นั่งอยู่ภายในวัดเนาะ เดี๋ยวเราเดินไป เที่ยวสกายวอล์กก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาไหว้พระครับ ภายในวัดร่มรื่นมากๆนะเพื่อนๆ ภายในวัด สวยมากๆครับสะอาดมากๆครับวัดดอยติ นี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว เข้าสกายวอล์กนะ บุคคลทั่วไปห้าสิบบาทรับเฉพาะเงินสดครับ จำหน่ายหรือยังครับ ครับ อ๋อใส่รองเท้าเข้าไปก็ได้ ครับ เข้าไปตรงไหนครับ อ๋อด้านขวาไปเลยใช่ไหมครับ นี่เราจะได้บัตรมาแบบนี้เพื่อนๆนี่ครับน่าจะ เป็นทางเข้าเนาะ รองเท้าต้องเอาไปก่อนใช่ไหมครับ อ๋อสวมทับรองเท้าเลยเนาะโอเคครับ เราจะต้องเอารองเท้าตรงนี้สวมทับรองเท้าของเราไปเลยครับ ใช่ครับเขาบอกว่าสวมทับรองเท้าไปเลยครับคุณพี่ ไม่ต้องถอดครับ สวมทับรองเท้าไปแบบนี้ นี่ ผมก็ยังไม่เคยมาเดินนะสกายวอล์กเนี่ยผมเป็นคนกลัวความสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองไปเดินดูเนาะ ว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ นี้โอเคเก็บบัตร ผักได้เลยโอเคครับผม นี่เป็นองค์ฤาษีนะครับ โอ้โห นี่ครับสกายวอล์ค วัดดอยติ โอ้โห ข้างบนนี้อากาศดีมากๆเพื่อนๆลมเย็นดีมากครับ โอ้ย <laughs> หวาดเสียวมากๆ เดี๋ยว โอ้โหขอเดินตรงกลางนะตรงที่มันมี เหล็กอยู่ครับ หวาดเสียวมากๆ นี่เป็นองค์จำลองครูบาศรีวิชัยนะ ของทางวัดดอยติครับ โอ้โห เพื่อนๆมันหวาดเสียวมากๆครับเราไม่มองลงไปข้างล่างเนาะถ้ามองลงไปข้างล่างหวาดเสียวมากๆครับ <laughs> ตาย พอจับราวไว้กัน มันจะเป็นสองช่วงแบบนี้นะอันนี้เป็นช่วงแรกครับ นี่เป็นช่วงที่สองเนาะ เป็นสกายวอล์คที่ต่อกันครับ เราไม่มองไปข้างล่างนะเพื่อนๆ ถ้ามองไปข้างล่างค่อนข้างจะหวาดเสียวครับ อากาศตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยอากาศดีมากๆครับข้างบนเนี่ยครับมันสูงเนาะ ลมพัดเย็นดีมากๆ ขอจับราวไว้ก่อน เฮ้ มันจะเป็นกระจกนะ นี่เราไปอยู่ร่มกันดีกว่า ริบบิ้นนี้ต้องซื้อจากข้างล่างขึ้นมานะเพื่อนๆ เอามาผูกข้างบนนี่ครับ โชคลาภทุกสิ่งสมปรารถนาอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เขียนชื่อเราเข้าไปครับ สามารถเขียนชื่อเราเข้าไปได้ เราจึงซื้อจากข้างล่างขึ้นมานะ ข้างบนเนี่ยแดดค่อนข้างจ้านะครับ เราต้องมาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะครับ อากาศจะดีมากๆครับ เราจะเห็นรูปจำลองครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ นั่งหันหน้าไปทางตะวันออกนะ อากาศดีมากๆครับข้างบนนี้ครับ ทางออกครับ เราต้องถอด ถุงเท้าคืนนะ ถอดถุงเท้าคืนครับ นี่ คืนที่ตรงนี้อ่ะคืน เดี๋ยวเราเดินลงไป กราบพระประธานในวัด ก่อนอื่นเราเดินไปดู รอบๆวัดสักเล็กน้อยครับนี่เราจะไปดูพ่อปู่ฤาษีครับ ทางเดินเข้าไปจะเป็นแบบนี้นะมัน ทางเดินเข้าไปไหว้พ่อปู่ครับ ปู่ฤาษี นี่ลานบริเวณพ่อปู่ครับ นี่เราก็จะเห็นสกายวอล์กนะอยู่ตรงหน้านี่นะ องค์จำลองฤาษี องค์ใหญ่ครับ มีห้องน้ำห้องท่าให้บริการนะสะอาดสะอ้านดีมากๆครับ โอ้ภายในวัดร่มรื่นมากๆเพื่อนๆ ต้นไม้ตะเคียน แม่ตะเคียนสองต้นครับ สามารถนำเอาดอกไม้มาไหว้แม่ตะเคียนได้นะ ตะเคียนสองต้นครับอยู่ที่ตรงนี้ ขอโชคขอลาภครับ แพะก็ เฮ้เราเราเจอแพะเนี่ย ตุย บะตองก้าแม่ มีตัวเดียวเหมือนหน้าตองก้า ตุยอาหารนะกะ ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย เราเจอแพะนะเพื่อน เอ้ยจับเลยก้าจับเลยเอ๊ะ เอามาเซลฟี่หน่อยเร็วไหน มาเซลฟี่ด้วยกันหน่อยเร็ว อ้าวชนนะชนนะชน โอ้มันจะชนนะเพื่อนๆมันดุมากๆครับ ดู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 มาเซลฟี่หน่อยเร็วมา อ่ะ ถือแพะนะ <laughs> ดูดูทำหน้าดูทำหน้า อ่ามาเซลฟี่ด้วยกันหน่อยดิมา โอ้กลัวมันชนเหมือนกันนะ ไปไหว้พระครับ ในวิหารก่อนครับ นกยูงครับ ทางวัดเขาเลี้ยงไว้เนาะ โอ้นกยูงเยอะมากครับ ทางวัดเขาเลี้ยงไว้ครับ นี่มาวัดทั้งทีเราต้องมาไหว้พระ ในวิหารก่อนเนาะ ต้องมาถอดรองเท้า ครับหลังจากกราบพระในวิหารเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆอีกสักเล็กน้อยครับ โอ้นี่เป็น พระมหาเจดีย์นะ ข้างหลัง วิหารเมื่อกี้ครับที่เราไปมา นี่หลวงพ่อทันใจครับ หลวงพ่อทันใจครับ เราสามารถมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ตรงนี้ได้นะ ตรงนั้นคือวัตถุมงคลครับบูชาวัตถุมงคล นี่เราเดินมาใต้ฐานของครูบาศรีวิชัยนะ เขาก็จะมีให้บูชาดอกไม้ธูปเทียน โอ้โห เราอยู่ใต้ รูปจำลอง ครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่ครับ ดอยติ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนที่ไปลำพูนเชียงใหม่เนาะ ทางนั้นไปลำปางครับ จะมีผึ้งทำรังอยู่เยอะมากๆเพื่อนๆที่รูปจำลองครูบาศรีวิชัยนี่ครับ เราเดินออกมาอีกทางหนึ่งครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของการมาเที่ยวสกายวอล์ควัดดอยติของผมวันนี้นะครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งเที่ยวครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยรีบมานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในทริปต่อไปครับ สวัสดีครับ